แบบนี้นะคะ สีชมพูนะคะ ลิปบาล์มนะคะ Sugar Bloom นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ ที่ Star UK Star ที วี นะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำของขวัญนะคะ ของขวัญสำหรับผู้หญิงนะคะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ หรือว่าจะเป็นในโอกาสพิเศษอื่นๆก็ตามนะคะ จะเป็นวันพิเศษ จะเป็นวันครบรอบ หรือว่าจะเป็น วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก วันขึ้นปีใหม่ วันเกิดนะคะ ก็สามารถที่จะให้มา เป็นของขวัญผู้หญิงได้นะคะ สตาร์เอา ของขวัญ สี่ห้า ชิ้นมาแนะนำนะคะ สำหรับคุณผู้ชายหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีนะคะ เป็นของขวัญชิ้นจิ๋วๆเล็กๆนะคะ สตาร์อยากจะเอามาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าผู้หญิงชอบเครื่องสำอางแบบไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ แบบ เล็กมากๆแล้วก็ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกัน นะคะ โอเค เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ มีกี่ชิ้นสตาร์ก็ไม่ได้นับเนาะ เดี๋ยวเราก็ทำวิดีโอไปแล้วก็ พูดคุยไปแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ผู้หญิงส่วนมากนะคะ ที่เขาใช้แล้วก็หลงรักนะคะ แล้วก็ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ อยากได้แต่ว่า เขาไปซื้อเองก็ได้ แต่ถ้าเราซื้อให้เราก็จะแบบรู้ใจเขามากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นวันวาเลนไทน์เนาะ ก็แบบนี้เลย แบบพิงค์พิงค์แบบนี้นะคะ สีชมพูนะคะ ลิปบาล์มนะคะ Sugar Bloom นะคะ สีชมพูนะคะ Sugar Bloom แบบนี้นะคะ ก็จะน่ารักนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เผื่อใครที่อยากได้ไอเดียแบบจิ๋วๆ ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ก็สามารถที่จะ เอาไปเป็นไอเดียได้นะคะ แต่ก็อยากที่จะเอามาให้ ไม่ว่าจะซื้อให้เพื่อนหรือว่าซื้อให้คุณผู้หญิงนะคะ ถ้าเกิดซื้อให้คุณผู้ชายก็จะต้องเป็นกลิ่นอื่นนะคะ ที่ไม่ชมพูนะคะ โอเค อันนี้ก็หนึ่งอย่างเนาะที่สตาร์อยากจะเอามาแนะนำนะคะ แล้วก็พวก ดินสอเขียนขอบปากนะคะ อันนี้หรือว่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วเขียนขอบตาก็ได้นะคะ แต่นี่สตาร์แนะนำก็คือดินสอเขียนขอบปากนะคะ แล้วก็พวกลิปแมทนะคะ พวกลิปแมทนะคะ อันนี้ก็ให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็อยากที่จะเอามาแนะนำนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ เอามาให้ดูว่าลิปแบบนี้บางคนก็ถ้ามีผิวขาวก็ใช้ออกชมพูอ่อนๆ โทนนูดได้นะคะ ถ้าเป็นคนผิวคล้ำสตาร์อยากจะแนะนำสีประมาณนี้ หรือไม่ก็สีส้มอิฐนะคะ สีอิฐ สีออกแบบแดงอมส้ม สีออกน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับผิวสำหรับสาวผิวสองสีนั่นเองนะคะ แล้วก็พวก blush on หรือว่าพวก อายแชโดว์ก็ได้นะคะ เป็นเครื่องสำอางที่สามารถที่จะเอามาซื้อให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นลิปเหมือนกันเนาะ แต่ว่าสตาร์นี่ <laughs> พอจะแกะเดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลิปมันที่มีสีด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะ อันนี้คือสตาร์ห่อไว้จะเอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะ สตาร์ก็จะแกะให้ดูข้างในนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีนี้เป็นลิปออยล์ซึ่งอยู่ได้นานมากๆนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีแบบอ่อนๆนะคะ สีแบบอ่อนมากๆ แล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะ ทำให้ปากชุ่มชื้นเหมาะสำหรับเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ดีทีเดียวนะคะ มีสีด้วยนะคะ เป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ทาแล้วก็เป็นเหมือนลิปมัน แต่ว่าจะได้สีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีนูดนะคะ เป็นสีเนื้อคล้ายๆกับผิวจริงของสตาร์เลยนะคะ มีหลายสีให้เลือกมากๆ สี natural นะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ แต่ว่าทาแล้วปากมันจะชุ่มชื้นมากๆนะคะ อันนี้สตาร์ก็อยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็เพื่อที่จะเป็นไอเดียในการที่จะไปซื้อของขวัญชิ้นเล็กๆนะคะ สำหรับที่จะไปของวาเลนไทน์นะคะ หรือไม่ก็วันเกิดนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆที่สามารถที่จะ อันนี้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเอามาเป็นของขวัญนี่นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นอะไรที่เล็กๆแบบนี้ ผู้หญิงก็ปลื้มแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะคะ สีประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ที่ซีโฟร่ามีนะคะ ที่ซีโฟร่าแล้วก็ที่พารากอนมี แล้วก็ที่ เอ็มคอเทียก็มีนะคะ ลิปอันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อดูได้นะคะ เพราะว่าสตาร์เชื่อว่าเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆที่มีค่า มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ เป็นยังไงคะสำหรับของขวัญวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นพาเลตเครื่องสำอางที่เป็นแบบ เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะหา อ่า product ที่แบบจิ๋วๆนะคะ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษสีสีขาว ริบบิ้นสีชมพูนะคะ ก็จะเลิศมากๆนั่นเองนะคะ นี่คือไอเดียเล็กๆน้อยๆมาจาก Star นะคะสำหรับซื้อให้แฟนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ เอาแบบแพ็กเกจเล็กๆแบบนี้กระทัดรัดจิ๋วๆนะคะ ก็จะดูน่ารักมากๆนะคะ โอเค นี่นะคะของที่เราเอามาแนะนำวันนี้ แล้วก็มีพวก อ่า อันนี้เป็นครีมอาบน้ำหรือว่าเป็น อ่า oil นะคะ เป็น shower oil เป็นขวดที่บางทีมันก็จะมาเป็นหลอดบีบนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ จริงๆขวดเขาก็จะใหญ่นะคะ มี มีหลายไซส์มากๆนะคะ มีไซส์อันนี้เล็กสุดแล้ว แล้วก็มีไซส์กลาง แล้วก็มีไซส์ใหญ่สุดนะคะ ไซส์ใหญ่สุดตอนนี้เขายังไม่ทำออกมาแบบ ก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วก็ discontinue ไปนะคะ ตอนนี้ในช็อปก็ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นของ Q นะคะ เป็น body cleanser ของ Q นั่นเองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ซึ่ง Star ก็ว่าตัวนี้จะดีมากๆ อันนี้ขวดเล็กจิ๋วมากๆนะคะ อันนี้ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากนะคะ คุณผู้หญิงก็น่าจะชอบนะคะ ตัวนี้ลองไปหาซื้อดูได้นะคะ โอเค Star เคยเห็นมีขายที่พารากอนนะคะ ตอนที่กลับเมืองไทยก็จะเห็นว่ามีเคาน์เตอร์เขานะคะ มีขายอยู่ที่นั่นนะคะ โอเค นี่คือเทคนิคการเลือกซื้อของขวัญเล็กๆสำหรับผู้หญิงนะคะ ของขวัญชิ้นเล็กๆที่ใช้งานได้จริงๆนะคะ สำหรับวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ มาดูว่าของขวัญอะไรที่สตาร์อยากจะเอามาแนะนำนะคะ มาดูว่าของขวัญสำหรับใคร แล้วก็ของขวัญชิ้นแบบว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกันค่ะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตามให้สตาร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ